คุณแม่ถูกรางวัล 30 ล้าน ต้องเสียภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาไหมคะ วันนี้นะคะ คุณแม่โชคดีถูกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาล แล้วจะต้องเสียภาษีให้กับทางกรมสรรพากรด้วยไหมก็อยากจะบอกว่าข้อ 1 ถ้าคุณแม่ถูกสลากกินแบ่งรัฐบาล เวลาที่คุณแม่ไปขึ้นเงิน 30 ล้านค่ะจะเจอเรื่องของค่าอากรสแตมป์1บาท จากรางวัลที่ถูกทุกๆ 200 บาท เงิน 30 ล้านที่ไปขึ้นเงินจะเจอค่าของอากรสแตมป์ที่จะต้องเสียถึง 150,000 บาท จากเงิน 30 ล้าน คุณแม่จะได้รับเงินจริงๆ เพียงแค่ 29,850,000 บาทเท่านั้นค่ะ ข้อ 2 คุณแม่ถูกเป็นสลากการกุศลชุดพิเศษ เวลาที่คุณแม่ไปขึ้นเงิน 30 ล้านตรงนี้ค่ะ คุณแม่จะถูกหักภาษีณที่จ่าย 1% คือเป็นเงิน 300,000 บาท เพราะฉะนั้นนะคะ คุณแม่จะได้รับเงินรางวัลจริงๆ เพียงแค่ 29,700,000 บาทเท่านั้นนะคะ แต่หลายๆคนก็ยังมีคำถามว่าอ้าวแล้วสุดท้ายอ่ะตอนภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาสิ้นปีอะค่ะจากเงินรางวัล 30 ล้านที่ได้รับจากการถูกสลากกินแบ่งไม่ว่าสลากกินแบ่งรัฐบาล หรือสลากการกุศลตรงนี้ค่ะยังต้องนำมารวมคำนวณเพื่อเสียภาษีตอนสิ้นปีเป็นภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาไหมเพราะถ้าสมมติต้องเอามาเสียภาษีตอนสิ้นปีอะค่ะเงิน 30 ล้านเนี้ยจะเสียภาษีถึง 35% เป็นเงิน 10,015,000 บาท แต่ โชคดีค่ะ เพราะว่ากฎหมายให้เราไม่จำเป็นต้องนำเงินตรงนี้ค่ะ มาเพื่อเสียภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาตอนสิ้นปีอีกนะคะ และนี่คือความรู้อะค่ะที่อาจารย์เอาไปสอนให้ในมินิคอร์สรู้แค่นี้ประหยัดภาษีหลักล้าน และที่สำคัญนะคะ สมัครวันนี้แถมฟรีหนังสือรู้แค่นี้ประหยัดภาษีหลักล้านที่จะช่วยให้คุณนะคะไม่ต้องทิ้งเงินหลักล้านไปจากความไม่รู้นะคะ ถ้าสนใจก็ทัก inbox นะคะ ไปที่เพจประหยัดภาษีแบบถูกวิธี by นวลวรรณ Tax Expert เพื่อขอราคาพิเศษได้ค่ะ และถ้าคุณไม่อยากพลาดสาระความรู้ดีๆ สามารถกดติดตามได้ที่ @taxexpert ทุกครั้งที่มีคลิปวิดีโอใหม่ๆ เราจะส่งตรงถึงมือถือคุณค่ะจำไว้อย่าเพิ่งเสียภาษีถ้ายังไม่ได้คุยกับอาจารย์นวลเพราะมีวิธีประหยัดภาษีที่คุณคาดไม่ถึงอีกเยอะค่ะ